สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณทาง Orsen นะครับ เป็น Orsen by Eloop นะครับ ที่สนับสนุนคลิปนี้โดยการส่งเจ้าตัว Orsen EW สี่สิบ นะครับ เป็น Powerbank นะครับที่สามารถชาร์จแบบ wireless ได้ด้วยนะครับ ชาร์จไร้สายไปเลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าราคาเนี่ยทุกคนสามารถจับต้องได้แน่นอนครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปดูวัสดุและงานประกอบของเขากันก่อนเลยครับ ตัว Powerbank มาในทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ขอบจะมนๆหน่อยครับ ทำให้เวลาใส่กระเป๋ามุมของมันนะครับ ไม่ไปทิ่มนู่นทิ่มนี่ ก็ถือว่าออกแบบมาดีครับ ตัวเฟรมด้านข้างนะครับ ตามสเปคทาง Eloop เนี่ยเขาเคลมเอาไว้ว่าเป็นอลูมิเนียมนะ แต่จากเท่าที่ผมจับเนี่ย อืม ผมไม่ confirm แล้วกันนะครับ เพราะว่าจากเท่าที่จับนะครับ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนอลูมิเนียมนะครับ เหมือนพลาสติกมากกว่า แต่ว่าก็มันก็ไม่ใช่ point หลักของ Powerbank ตัวนี้นะครับ มองข้ามได้ครับ แต่พูดถึงการ coating สีนะครับทำมาดีนะครับ ดูดีใช้ได้เลย ผิวสัมผัสด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ทาง Orsen เขาบอกว่าทำมาจากพลาสติกหุ้มด้วยผ้ายีนอีกชั้นหนึ่งครับ แต่ผมว่ามันมีความรู้สึกคล้ายๆ ผ้าผสมยางมากกว่านะครับ มันมีความหนืดๆคล้ายๆซิลิโคนครับ แต่ว่ามันมี texture แบบผ้ายีนนะครับ ที่เขาต้องทำให้มันหนืดๆเนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่เราเอาอุปกรณ์ไปวางนะครับ มันจะได้ไม่ลื่นไปลื่นมาครับ และด้วยเฉดสีที่เขาใช้มันก็ทำให้ดูดูมีภูมิฐานขึ้นนะครับ ดูเป็นผู้ใหญ่ดีครับ งานประกอบต่างๆ ก็ถือว่าแน่นหนาครับ เกินราคาเลยค่อนข้างเนี้ยบทีเดียว แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทั้งขนาดแล้วก็น้ำหนักของมันเนี่ยก็พอตัวเลยครับ สามร้อยสิบแปด กรัม ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอตัวครับ ที่ด้านบนจะมีพอร์ต ยู เอส บี A สอง พอร์ตนะครับสำหรับจ่ายไฟ แล้วก็มีพอร์ต Type C ครับสำหรับทั้งจ่ายไฟออกแล้วก็จ่ายไฟเข้านะครับ มีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะมาให้ด้วย ส่วนด้านข้างจะมีพอร์ต Micro ยู เอส บี ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ตรงจุดนี้ต้องชื่นชมเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะยังใส่ให้มานะครับ แต่เขาเอามันมาซ่อนไว้ที่ด้านข้างแบบนี้ ก็ไม่ไปรกเกะกะตรงจุดที่เราใช้งานบ่อยๆครับ อันนี้ผมชอบมากๆเลย มันทำให้ดูสะอาดสะอ้านดีครับ แล้วอีกด้านหนึ่งก็มีปุ่มสำหรับการกดเพื่อจ่ายไฟนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเครื่องของเขาครับ ก่อนที่ผมจะพาไป test การจ่ายไฟนะครับ เราไปดูสเปคของเขากันนิดนึงครับ ตัว power bank นะครับ มีความจุอยู่ที่ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าเยอะเหลือๆเลยนะครับ ถ้าชาร์จสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ได้ สี่ถึงห้า รอบเลยครับ ถ้าชาร์จ iPad ก็ สอง รอบกว่าๆเลย ดังนั้นสบายๆหายห่วงครับ รวมถึงพอร์ตทั้งหมดนะครับ จ่ายไฟเท่ากันหมดเลยนะครับ คิดง่ายมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะเสียบช่องไหนนะครับ มันจ่ายไฟสูงสุดที่ สิบแปด วัตต์เหมือนกันหมดเลยครับ อันนี้ชอบมากๆ รองรับ Quick Charge สามจุดศูนย์ ครับ แล้วก็ พี ดี Fast Charge ด้วยนะครับ ใครจะเอาไปใช้กับอุปกรณ์ของ Apple ก็ได้ครับ ผมลอง test กับ iPad Air สี่ นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ ระบบ iOS ไม่มีการแจ้งเตือนความผิดปกติใดๆครับ ตัว Wireless Charge นะครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุดที่ สิบ วัตต์ครับ เวลาจะปล่อย Wireless Charge ต้องกดปุ่มที่ด้านข้างด้วยนะครับ เพราะว่าตัว Power Bank เนี่ยเขามีระบบตัดไฟเพื่อกันไฟไหลออกโดยไม่จำเป็นครับ เราสามารถเช็คสถานะการชาร์จไฟนะครับผ่านการกดปุ่มที่ด้านข้างตัว power bank นะครับเมื่อเรากดปุ๊บนะครับไฟ แอล อี ดี จะติดขึ้นมานะครับถ้าติดดวงเดียวเนี่ยแปลว่าแบตเตอรี่นะครับเหลือแค่ หนึ่งถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดสองดวงก็ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับถ้าติดสามดวงก็ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ถ้าติดครบสี่ดวงนะครับก็คือ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย นะครับรวมถึงเวลาชาร์จนะครับถ้าไฟดวงแรกเนี่ยมันติดเป็นสีเขียวด้วยนะครับแปลว่าเราเนี่ยกำลังชาร์จแบบ fast charge อยู่ครับอืมอันนี้ดีนะครับมีบอกด้วยรวมถึง power bank ตัวนี้นะครับผ่านมาตรฐานรับรองความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี อี นะครับ เอฟ ซี ซี อาร์ โอ เอช เอส นะครับก็คือเป็นมาตรฐานรับรองความปลอดภัยเหมือนกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของ Orsen นะครับทุกตัวเขาผ่านมาตรฐานนี้หมดดังนั้นเรื่องความปลอดภัยก็หายห่วงครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่จะสนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่ผมรีวิวนะครับไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับการสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมใส่เอาไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ โอเคครับได้เวลาพาไป test การจ่ายไฟแล้วครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าอุปกรณ์จ่ายไฟนะครับต้องจ่ายไฟนิ่งเสถียรครับไม่แกว่งไปแกว่งมาและผลที่ได้ของเจ้า Orsen EW สี่สิบ นะครับก็เรียกได้ว่าน่าประทับใจมากๆครับ มีอาการสวิงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรไม่ต้องห่วงครับแต่ต้องรอให้เขาจูนกันให้เสร็จก่อนนะตอนเสียบไปตอนแรกเนี่ยจะแกว่งๆหน่อยครับแต่หลังจากนั้นก็ถือว่าค่อนข้างนิ่งเลยครับผมลองชาร์จกับมือถือ Xiaomi ทุกรุ่นที่ผมมีตอนนี้นะครับก็ขึ้นชาร์จด่วนหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น Mi สิบเอ็ด Ultra Mi สิบ ที Pro นะครับแล้วก็ Poco เอ็กซ์ สาม Pro นะครับรวมถึง iPad Air สี่ นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดของเขาเลยนะครับก็คือมันสามารถชาร์จพร้อมกันได้ถึงสี่อุปกรณ์เลยนะครับเห็นแบบนี้นะพอร์ตด้านบนนะครับชาร์จพร้อมกันได้สามพอร์ตเลยแล้วก็พ่วงด้วย Wireless Charge อีกหนึ่งตัวครับรวมกันเป็นสี่โอ้โหแบบให้แบบเต็มที่มากเลยนะครับถ้าเกิดเราชาร์จหนึ่งพอร์ตนะครับไฟก็จะวิ่งเต็มๆสิบแปดวัตต์เท่ากันหมดทุกพอร์ตอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดชาร์จสองพอร์ตนะครับเขาจะหารสองเลยนะครับแบ่งครึ่งเลยนะครับไม่ใช่แบบพอร์ตหนึ่ง สิบห้าพอร์ตหนึ่ง สามไหมไม่นะครับแบ่งครึ่งเท่าๆกันเลยแต่ว่าเมื่อชาร์จสามพอร์ตนะครับบอกเลยว่าความสนุกบังเกิดครับ ผมลอง test นะครับชาร์จสามพอร์ตพร้อมกัน โดย test โดยใช้ Mi สิบเอ็ด Ultra นะครับน้องรอง Mi สิบ ที Pro แล้วก็น้องเล็กนะครับ Poco เอ็กซ์ สาม Pro นะครับผลที่ได้นะครับก็คือตอนแรกเนี่ยผมชาร์จ Mi สิบ ที Pro กับ เอ็กซ์ สาม Pro ก่อนนะครับเขาแบ่งไฟครึ่งหนึ่งอยู่นะครับแต่พอพอร์ตที่สามนะครับพี่เบิ้มของเรามานะครับบอกเลยว่าบ้านแตกสลายขาดครับพี่เบิ้ม Mi สิบเอ็ด Ultra นะครับดึงไฟจากทั้งสองตัวมาไว้ที่ตัวเองนะครับคนเดียวเต็มๆประมาณสิบวัตต์เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับค่อยแบ่งให้น้องรอง Mi สิบ ที Pro อีกห้าวัตต์ แล้วก็เหลือติ่งเล็กๆนะครับ สองสาม วัตต์สุดท้ายนะครับให้กับน้องเล็กนะครับ เอ็กซ์ สาม Pro นะครับ ผมลองสลับสายนะครับกับสลับอุปกรณ์แล้วสลับพอร์ตทั้งหมดแล้วนะครับตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยเป็นที่สายด้วยไหมเป็นที่พอร์ตไหนอะไรหรือเปล่านะครับปรากฏว่าสลับทั้งหมดแล้วนะครับยังไง Mi สิบเอ็ด Ultra ก็ชนะครับเขาไม่แบ่งใครจริงๆเอาคนเดียวเลยนะครับคือสามวัตต์ของ เอ็กซ์ สาม Pro เนี่ยถามว่าแบตมันขึ้นไหม อืมมันก็ขึ้นนะครับแต่ช้าแบบช้ามากๆคือถ้าเกิดชาร์จไปเล่นไปเนี่ยจะอารมณ์เหมือนกับเลี้ยงไฟไว้ไม่ให้แบตมันลดนะครับต้องบอกว่า Mi สิบเอ็ด Ultra เนี่ยเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะครับคือมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเขาคือเรือธงครับฮาร์ดแวร์ต่างๆที่ใส่มาภายในรวมถึง เอส โอ ซี นะครับเขาก็สูงกว่าเหมือนเขาก็เป็นคนที่แบบมีกำลังมากกว่ามี power มากกว่าที่จะดึงไฟมานะครับเหมือนกับเวลาที่เราเอาพวกเรือธงไป test การดึงสัญญาณเน็ตนะครับยังไงมันก็ดึงแบบกระฉูดแข่งกับพวกรุ่นกลางๆเนี่ยรุ่นกลางๆนี่คือ drop ไปเลยนะครับพลังมันต่างกันนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะไปชาร์จอุปกรณ์ร่วมกับใครนะครับอย่างเช่นผมว่าทุกคนเคยที่แบบว่าใช้ power bank ร่วมกับเพื่อนแบบเอ้ยแบตจะหมดขอชาร์จแบ่งๆกันหน่อยแชร์กันหน่อยนะครับถ้าใครใช้มือถือ segment สูงกว่าใครใช้เรือธงนะครับคุณได้ชาร์จไฟไวกว่าเพื่อนเลยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test ไฟผมก็ test ให้หมดเลยครับเอาเป็นว่าหนึ่งพอร์ตนะครับสิบแปดวัตต์สบายๆสองพอร์ตใช้งานได้ครับแบ่งครึ่งกันแต่ถ้าสามพอร์ตเอาไว้ใช้ในกรณีจำเป็นเท่านั้นครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Orsen EW สี่สิบ นะครับตอนนี้เอาไปให้น้องกรูดนั่งพักแล้วครับในส่วนของราคาค่าตัวนะครับหกร้อยสี่สิบเก้าครับหกร้อยสี่สิบเก้าบาทคุณได้แบต สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับชาร์จสมาร์ทโฟนได้ สี่ถึงห้า รอบได้พอร์ตไปครบๆเลยครับ Type C ก็มี Type A ก็มีมาให้สองพอร์ตครับแล้วก็สามารถชาร์จพร้อมกันได้สามพอร์ตเลยพ่วงด้วย Wireless ไปอีกครับการชาร์จ Wireless นะครับถ้าเกิดชาร์จ Wireless อย่างเดียวเลยนะครับจะปล่อยไฟสูงสุดที่สิบวัตต์ก็อาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากมายแต่ว่าก็ไม่ได้ช้าครับอยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้ครับแล้วก็มีมาตรฐานรับรองความปลอดภัยให้มีประกันให้ด้วยนะครับรวมถึงชื่อชั้นแบรนด์ก็คือ Orsen by Eloop ใช่ไหมครับที่คนไทยคุ้นเคยกันดีสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผมหนึ่งครั้งต่อหนึ่งคลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย